ประถมศึกษาปทุมธานีเขต2จากนโยบายของท่านตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านอ,อัมพรพินาศาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมีทิศทางในการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษาหรือโรงเรียนขยายโอกาสโดยมีสภาพภูมิศาสตร์ที่มีความพร้อมและเหมาะสมมีโรงเรียนเครือข่ายโดยรอบสามารถนำนักเรียนมาเรียนร่วม เพื่อยกระดับคุณภาพให้เกิดความมั่นใจต่อชุมชนและผู้ปกครองเป็นศูนย์การเรียนรู้และแชร์ทรัพยากรร่วมกันสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต2โดยท่านดกรกฤตพันธ์บุญงามสมได้ดำเนินการตามนโยบายและมีแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายโร,โรงเรียนคุณภาพดังนี้ มีการจัดประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ<ๆ>เพื่อร่วมกันกำหนดกรอบแนวทางและวางแผนการดำเนินโครงการโรงเรียนคุณภาพระดับสำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาให้เป็นไปตามนโยบายของสำนักง,งานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพืน้นฐานจัดทำข้อตกลงระหว่างสำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษ,ษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต2กับโรงเรียนคุณภาพและโรงเรียนคุณภาพกับโรงเรียนเครือข่าย โรงเรียนคุณภาพและโรงเรียนเครือข่ายมีการดำเนินการจัดประชุมนำเสนอข้อมูลแก่คณะกรรมการสถานศึกษาและเครือข่ายผู้ปกครองเพื่อขอความคิดเห็นและความยินยอมในการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณภาพจัดทำแผนพัฒนาโรงเรียนคุณภาพโดยจัดประชุมการจัดกิจกรรม PLC ระหว่างสำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต2โรงเรียนคุณภาพและ โรงเรียนเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาร่วมกันพร้อมทั้งได้นวัตกรรมเมอร์โมเดลใช้ในการขับเคลื่อนนำไปสู่เป้าหมายโครงการมีกิจกรรมขับเคลื่อนการใช้ทรัพยากรร่วมกันแบ่งปันความรู้ร่วมกันพัฒนาความเท่าเทียมพาน้องมาเรียน จัดกิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียนคุณภาพร่วมกับโรงเรียนเครือข่ายโดยโรงเรียนชุมชนบึงบาซึ่งเป็นโรงเรียนคุณภาพให้การสนับสนุนลดรับส่งนักเรียนในการรับนักเรียนและครูจากโรงเรียนสาราลอยและโรงเรียนวัดแสงมณีเดินทางมาร่วมจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล จักกิจกรรม PLC ของผู้อำนวยการและคณะครูเพื่อหาข้อมูลแนวทางและกลุ่มสาระวิชาที่ต้องการเน้นเพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนจากนั้นจึงดำเนินการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการตามข้อสรุปจากกระบวนการ PLC ส่งต่อทรัพยากรเพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนร่วมกันระหว่างโรงเรียนคุณภาพและโรงเรียนเครือข่ายเช่นสื่อใบงานคลิปการสอน รวมถึงบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอนจากการดําเนินโครงการโรงเรียนคุณภาพส่งผลให้นักเรียนมีความสุขได้มีโอกาสเรียนรู้เติมศักยภาพครูได้รับเปลี่ยนเรียนรู้สู่ความเป็นครูม,มืออาชีพร่วมกันผู้ปกครองชุมชนมีความรักสามัคคีประโรงเรียนมีความภูมิใจพอใจและมีความสุขขอขอบคุณ กระทรงศึกษาธิการและสำน,น,นักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีนโยบายสร้างคุณภาพให้กับครูผู้เรียนและสถานศึกษาตลอดจนส่งเสริมให้มีความร่วมมือระหว่างผู้ปกครองชุมชนและโรงเรียนในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาร่วมกัน